เฮ้ยโยสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มาดูเซ่เกมมิ่งและนี่คือ GTA V Real Life EP ที่ 97 ตอนจบวู้ฮู้
พอได้แล้วตะ หมดเวลาร้องไห้แล้วเพื่อน
รถกูโดนเผา
ได้เวลา เอาคืน
แค้นกูแค้นมึงจะไม่กูเป็นแบบนี้กูแค้น
ฮ่าฮ่า และรอบเนี้ย พวกนายจะเอาอะไรมาแข่งกับพวกเราล่ะ เดี๋ยวพวกเราไปปรึกษากันแป๊บ ฮ่าฮ่าก็รีบๆมานะพอดีว่าพวกเราอยากจะเผารถพวกนายอีกแล้วว่ะ ให้สุขใจจริงๆ และรอบเนี้ยมีใครอยากจะแข่งเปล่าชินามะ เอารถมึงแข่งเปล่าเพื่อน
รถกูเพิ่งซื้อมาเพื่อนยังไม่อยากแข่งเลยเดี๋ยวแม่กูด่า งั้นเอารถกูแล้วกันเพื่อน
โอเคชินจัง แล้วมึงจะขับเองหรือเปล่า
ไม่อะแอนไม่มึงก็ไอ้ตาก็ได้เป็นคนขับถ้ากูขับเองนะแพ้ 100% <laughs> กูแค้นกูแค้นมันจะไม่กูเป็นแบบนี้งั้นเดี๋ยวกูขับรถมึงเองกูอยากจะแก้มือ มันจะโอเคเพื่อนโอเคมึงขับก็ได้
โอเคเพื่อนมึงเชื่อใจกูได้เลยรอบที่แล้วกูประมาทไปหน่อย
โอเคเพื่อนกูเชื่อใจมึงสู้ๆ
มาพวกเราเลือกได้แล้วพวกเราจะเอาเขียวทรงแว้นแข่งกับพวกนายฮ่าได้ เดี๋ยวพวกเราจะเอาขาวทรงลุงมาจัดการพวกนาย ไอ้เมงเอาคันขาวมา
ได้แล้วครับลูกพี่ <laughs> ได้รถมาให้ฉันเผาอีกแล้วสินะ นี่เดี๋ยวเจอคันนี้ มาแล้วครับลูกพี่ รอบนี้แหละฉันจะแก้แค้นนายที่เผารถฉันไปเมื่อกี้ก็มาดิก็มาดิอุกอุก
พวกนายพร้อมหรือยังล่ะ ที่จะโดนพวกเราเผารถอีก
พูดได้เต็มปากเลยนะว่าจะโดนเผารถอีกรอบนี้อาจจะเป็นรถพวกนายก็ได้
งั้นจะรออะไรล่ะ ก็มาแข่งกันเลยสิวะ
จะล้างตายอย่างนั้นเหรอครับไม่มีทางซะหรอกขี้แพ้ก็ขี้แพ้อยู่วันยังค่ำ <laughs> ดูเหมือนนายจะมั่นอกมั่นใจมากเลยนะว่าจะชนะเราอีกรอบดูการรอบนี้ฉันเอาจริงแล้วได้แล้วครับมาเจอกัน
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว เข้าที่ ระวัง ไป go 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 go
ฮ่าฮ่าแค่ออกตัวก็แชมป์แล้วอ่ะเฮ้ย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  ยาฮูยกแดกชิวๆเฮ้ยทำไมมันแรงจังวะ ผมขอโทษครับลูกพี่รถมันแรงจริงๆมันยกแดกผมเลย
ไม่เป็นไร อย่างน้อยแกก็ขับชนะหนึ่งครั้ง ฉันจะไม่ลงโทษแกละกันวันนี้
ขอบคุณครับลูกพี่ครั้งหน้าผมจะพยายามกว่านี้ครับมันต้องอย่างงี้ดิตาโอ้ยตาแม่งสุดยอดเลยวะเพื่อนยอดสุดยอดสุดยอด
เย่เย่เยี่ยมมากเลยตะโอ้ยเย่ วู้ฮู้ สุดยอดใช่ใช่เยี่ยมไว้เพื่อน โอ้โหมึงนี่สุดยอดจริงๆแฮ่
สุดยอดไปตาสุดยอด ถ้ากูเอาจริงมันก็ไม่ไหวกับกูหรอกเพื่อน <laughs> แบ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 ไอ้ขี้แพ้ไอ้ขี้แพ้แบแบนี่ขี้แพ้ เธอทำเหมือนตัวเองไม่แพ้ผมเลยเนาะก่อนหน้านี้ จะพูดยังไงก็พูดไปเถอะแต่ครั้งเนี้ยฉันขอไปเผารถพวกนายแล้วกัน ได้เวลาชำระหนี้แค้น มันนี่มันนี่ นี่ใช่ไหมไอ้เขาทรงลุงพวกนายแต่ตาจะเผาให้ราบเลยวันนี้ นี่เอามาใกล้ๆรถตะเลย ชวบ แล้วก็ถีบซะไอ้ ฮ่า เอาละ แล้วก็ราดน้ำมัน ชวบราดให้ทั่วเลยราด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 เอาให้เปียกช้ำๆนี่นี่นี่เผารถฉันใช่ไหม เอาไป เปียกๆเลย นี่นี่นี่เอาล่ะแค่นี้ก็คงจะพอ แล้วพวกนายก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมกับรถของฉัน บึ้ม แล้วก็บึ้มแล้วก็บึ้มนี่เอาให้ไหม้เกรียม บึ้ม บึ้ม เลย เอาไป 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 แล้วก็เอาไป ตูม <laughs> โอ้ยรู้สึกสะใจจังเลย นี่ไง กลายเป็นขี้เถ้าเลยเหลือแต่ซากเหมือนรถตะ <laughs> ฮู้สะใจจังเว้ย
ก็แค่เศษตังของฉันหรอกคันนั้นน่ะ ซื้อมาไม่กี่บาท งั้นพวกเราก็มาแข่งกันต่อเลย ได้ แต่ว่ารอบเนี้ยพวกฉันอยากเป็นคนเลือกเอง ว่าจะขับคลาสไหน ได้อยู่แล้วเลือกมาเลย พวกเราเหลือ 500 ซีซีอยู่คันหนึ่ง รอบเนี้ยพวกเราเลยว่าจะเอา 500 ซีซีบังลิกเนื้อสด มาแข่งกับพวกนาย ชิบหายแล้วตะ รถ 500 ซีซีของพวกเราไม่มีแล้วว่ะ
มีเดแอนก็เวฟ125ปีศาจของมึงไง แล้วของเต้บ้านสวนน่ะ
ชิบหายแล้วตะ คันนั้นกูจูนมั่วซั่วไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะแข่งกับมันไหวหรือเปล่า
แล้วจะทำไงล่ะแอน ของกูก็ไม่มีแล้วของเพื่อนๆเราก็ไม่มีสักคนเลย500ซีซีเหลือแต่ของมึงแล้วแหละ ต้องจำใจแข่งอ่ะ
เฮ้ย เอาวะ แข่งก็แข่งเผื่อชนะ ได้เลย พวกเรามีอยู่แล้ว แต่ว่ารอแป๊บหนึ่งนะ ฉันจะกลับไปเอารถที่บ้านแป๊บหนึ่ง ได้อยู่แล้ว แต่อย่านานล่ะ จะได้แก้แค้นกันต่อ โอเค รอสักครู่ มาเลย ฉันพร้อมแล้ว ไอ้เมงทองไปเอาเวฟ125ปีศาจบังลิกมา ได้เลยครับลูกพี่ รอสักครู่ ต้องเจอกับคันนี้ 500 ซีซีเหมือนกัน แต่ก็อยู่ที่คนขับแหละ ว่าใครขับแรงกว่า <laughs> เอ้าชิบหายจะบอกว่าเกมเด้ง
โอ้โหเกมเด้งเยอะ
เอาละครับทุกคน เนื่องจากนะผมตอนนี้เกมพี่รู้สึกว่าจะมีปัญหานะผมเป็นที่ตัวพี่เองนี่แหละ ว่าพี่เอาไฟล์ FiveM นะผมมาลงทับกับไฟล์ออฟไลน์นะผมตอนนี้เนาะมันก็เลยเกิดการบั๊กนะทุกคน ตอนนี้พี่ก็แก้แล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่านะผมเพราะก่อนหน้านี้เด้ง 3-4 รอบกันเลยทีเดียวนะผม กว่าจะอัดได้แต่ละฉากแล้วทุกคนก็ต้อง นั่นแหละ สงสัยเราจะได้ตัดนะผมฉาก เต้บ้านสวนกับบังลิกออกไปนะผมเอาเป็นว่าเรามาฉาก final เลยแล้วกันนะทุกคนนี่เนาะก็จะเป็น ป๋าบอลนะผม vs บ่าวอาร์มกันเลยทีเดียวนะผมโอเคเนาะก็ตามนั้นเนาะน้องๆคงไม่ว่าอะไรนะผมไม่งั้นคลิปนี้น้องๆคงไม่ได้ดูแน่ๆนะผมวันอาทิตย์วันเสาร์เนี่ยเนาะคงจะตัดไม่ทันนะผมเพราะว่าเกมมันมีปัญหามากทุกคนพี่อัดไปหลายรอบมากนะผมแล้วมันก็ไม่ได้นะผมเพราะว่ามันเด้งบ่อยนะผมจนน่ารำคาญน่ะตามนั้นเลยนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเราก็ไปดูรอบ final กันเลยนะครับไปกันครับจ้าฮู้ เดี๋ยวรอบนี้ฉันจะเอารถบ่าวอาร์มมาแข่งกับรถพวกนายได้เลยถ้างั้นพวกนายก็ต้องเจอกับรถป๋าบอลของฉัน งั้นจะรออะไรล่ะก็มาแข่งกันเลยสิวะและแล้วก็มาถึงตาเราสักทีนะใจแอน ฉันนี่อดใจรอไม่ไหวแล้วจริงๆฉันก็รอนายเหมือนกันแหละรอมานานแล้วด้วยจะแก้แค้นนายเต็มทีแล้ว พร้อมแล้ว เข้าที่ ระวัง ไป ฮ่าฮ่าแชมป์อีกแล้วสินะ จะทันแล้วจะทันแล้วอีกนิดเดียว เฮ้ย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 มันแซงแล้ว โหแอนแม่งมีทีเด็ดว่ะใช่ใช่แม่งสุดยอดเลยแอนหูมึงแง่ซ่อนเคล็ดลับเลยไว้หรือเปล่าวะเนี่ยแอน สุดยอดเลยเพื่อนหูเยี่ยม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 กู้ศักดิ์ศรีแก๊งพวกเราได้สุดยอดเลย แม่ มันก็แน่นอนอยู่แล้วเพื่อน <laughs> ผมขอโทษด้วยครับลูกพี่ ผมประมาทไปหน่อยเลยแพ้พวกมัน ฮะประมาทไปหน่อยอย่างนั้นเหรอเลยแพ้พวกมันอย่างนั้นเหรอ จะคิดว่าฉันจะยกโทษให้แกอย่างนั้นเหรอเอาไปส้นตีนเนี่ย บ้าเอ้ย ทำไมมึงไม่ตั้งใจวะ ฮะทำไมมึงไม่ตั้งใจไอ้เวรเอ้ยรู้ไหมคันนั้นมันเท่าไหร่ ฮะ แต่งมาแพงเว้ยเฮ้ย เฮ้ย บ้า เฮ้ยงุดงิด งุดงิดจังหวะเนี้ยใครก็ได้ท่านผู้ชมก็ได้เฮ้ย รถป๋าบอลนายมอบมาให้เราซะโดยดี เฮ้ยก็เอาไปดิ ได้เลยฉันขอไปเผาเลยแล้วกันนะเพื่อก <laughs> สมน้ำหน้าไอ้โล้น สลบไปเลยดิ <laughs> นี่เอามาเผารถคู่พวกมันเลย ล้มไปซะนี่แน่ <laughs> สะใจยิงโว้ย นี่แล้วก็ลาดซะ <laughs> เผาเผานี่ เก่งแต่ปากนี่หว่าเถอะเอ้ย นึกว่าจะแน่กับแม่ง <laughs> <laughs> เดี๋ยวนะทำไมรถแม่งระเบิดวะเนี่ย <laughs> โอ้โห โถ่ไอ้แอนยังไม่ได้เผาเลยแม่งระเบิดซะละ <laughs> โอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าเราเผาเลยละกันเรียบร้อยเหลือแต่ซาก <laughs> ฮ่า วู้ฮู้ วันนี้ได้เผาพวกล้นซ่าตั้ง2 คันแน่เฮ้ยสบายใจจริงๆ และวันนี้รถพวกนายก็โดนพวกเราเผาไป2 คันแล้วพวกนายเอาไงต่อ ฝากไว้ก่อนละกัน ก็รีบเอาคืนเร็วๆละกันนะพวกเราจะรอ <laughs> กลับดีวะจะรอให้มันเยาะเย้ยหรือยังไงไปเว้ย
แล้วทีนี้เอายังไงต่อครับลูกพี่
เดี๋ยวรถของพวกเราขึ้นสไลด์ กับทินพวกเรากัน แล้วก็เอาไอ้ศพไอ้นี่ไปด้วย เข้าใจไหม
ครับลูกพี่
เฮ้ย งุดงิด
เอาละครับก็ถ้าน้องๆชอบนะผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะผมสำหรับคนดูที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
วู้ฮู้ วันนี้ตะก็ได้จัดการรถป๋าบอลไปที่เรียบร้อยเลยนะ ถึงในชีวิตจริงรถบ่าวอาร์มจะแพ้แต่ในเกมตาจัดการให้แล้ว <laughs> ไปเว้ยอันวู้ฮู้กลับบ้านกันเถอะ